สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ไอดีดี ทองขาว อะจุยจุยเอ้ย เอ้ย ขวดน้ำน้อง ดีดี มันต้องโดนแส้ซะแล้วเนี่ย ฮะ ต้องโดนแส้แล้ว อือสิเลียเบิงเบิง สองทองวิ่งทำไม ฮะ จะวิ่งทำไม ยืนรอเฉยๆได้ไหม หืม ยืนถ่าซื่อๆเป็นบ่ เรียบร้อยครับสำหรับน้องสองทองนะครับ เหลือ เฟื่องครับเดี๋ยวไปหาตูรูจะคอยเอาเฟื่องมาเพิ่น ส่วนน้องทองขาวกะเรียบร้อยครับ อาหารกะยาแห้งและก็น้ำนะครับ เดี๋ยว ไปธุระกลับมานะครับพี่น้องจะมา หาไม้ ใส่ ป้าย ติด บ้านเลขที่ให้เพิ่นครับ น้องสองทองนะครับ เดี๋ยวรอติดตามครับว่าบ้านเลขที่น้องสองทองจะออกมาเป็น ลักษณะไหนแล้วก็ จะออกมาเป็นยังไงติดนี่เลยครับนี่ บ้านฮักน้องทองขาวนะครับ ไปบ้านฮัก น้องสองทอง เลขที่ รอติดตามครับพี่น้อง เดี๋ยวจะไปหาน้องตูหลูครับ เอาน้ำไปให้เพื่อนน้ำน้ำหมด นี่ขวดน้ำน้องตูหลูนะครับ ไปครับพี่น้องไปหาน้องตูหลูกันนะครับ เอาน้ำไปให้น้องน้ำครับ แดดกำลังอ่อนๆครับพี่น้องเก้าโมง แดดบ่แห้งปานใดนะครับ โทษเพิ่นห้องน้ำ สองทองห้องน้ำกรด เห็นยางมาห้องน้ำเลยเด้ บ่ทันได้เอาเฟืองให้ครับถ้าเอาเฟืองให้ก็เงียบ ถ้าเบิ่งแล้วตัวรู้เพิ่นเห็นเฮาแล้วเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด มาแล้วมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว พอวอมาแล้วพอวอมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว นอนจนตาปูดตาโป้หมด โอ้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  ให้กิน สันบนนี่สันบนนี่หมดครับ ให้ลงไปกินสันล่าง สำหรับตอนนี้นะครับพี่น้อง แบงค์ ขวัญถุง เงินแบ่งในโลงแก้วหลวงปู่หมุนนะครับที่บ่าวโทนบูชามาตอนนี้หมดแล้วนะครับ หมดแล้วเรียบร้อยนะครับปิดจองนะครับ รูป รูปถ่ายติดจีวร ตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งแผ่นนะครับ ผู้ใดสนใจนะพี่น้อง ส่วนวัตถุมงคลนะครับเหรียญ ที่ทางวัดบรรจานจัดสร้างหรือว่าพระ บูชาพระตั้งนารถ ที่ทางวัดบรรจานจัดสร้าง ที่พระอาจารย์โชติวัดศรีสมบูรณ์จัดสร้าง มีให้บูชาแล้วนะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้รุ่นใดทักมาสอบถามเลยครับเมื่อนั้นในคลิปบ่าวโทนก็มีรูปมี ไอ้คลิปให้ชมอยู่นะครับถ้าสนใจ อยากจะได้ไปบูชานะครับเป็น พระ รุ่น ที่จัดสร้าง ที่น้องอุ๋งอิ๋งไปร่วมพิธีเททองเมื่อนั้นนะพี่น้อง อยู่ที่วัดศรีสมบูรณ์นะครับพระอาจารย์โชติเมื่อนั้น ใครอยากได้ก็ทักมาสอบถามกันเมืองครับเพื่อ ไอ สามารถ บูชาได้นะครับราคากะเดี๋ยวบ่าวโทนแจ้งนะครับพร้อม รูปนะครับเดี๋ยวสี สีแจ้งรายละเอียดให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับ มื้อนี้แดดครับ เดี๋ยว ทาง ปะนาง กับลุงเดียนะครับจะพาลูกชายไปสมัครเรียนนะครับ บ่าวโทนสิไปสะเดาะเคราะห์นะครับพี่น้องมื้อนี้ ให้บ่าวอีสานเฝ้าบ้านครับ <laughs> ให้บ่าวอีสานเฝ้าบ้านอีกมื้อหนึ่งนะครับพี่น้อง เนื่องจากว่าช่วงนี้คือ ทางทีมงานรถตู้ ทางครอบครัว เพิ่นยังบ่ทันได้กลับมานะครับเฮามีธุระอีหยังก็คือว่าเฮาต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเคลียร์นะครับพี่น้อง <laughs> ธุระอะไรเราต้องฟ้าวเคลียร์ให้เสร็จนะครับเดี๋ยวเพิ่นมาแล้วเฮาก็จะมีกิจกรรมหลังบ้านกัน ให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับบ่ว่าจะเป็นการไปหันมานี่ การเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หรือว่าการ ไอ้แกะมาไล่เฮ็ดมาไล่พวกนี้แหละครับพี่น้องมันเป็นกิจกรรมหลังบ้านในช่วงที่รถตู้เพิ่นมานะครับส่วนที่เพิ่นยังบ่ทันได้เดินทางกลับมาเพิ่นไปทัวร์ต่างจังหวัด แบบนี้คือเฮามีธุระอิหยังเฮาก็ต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเคลียร์นะครับ สิได้จบสิได้ ไอ้มีเวลา ตอนเพิ่นกลับมาเฮาสิได้มีเวลาเต็มที่นะครับพี่น้อง อืม กินแล้วตูลู ตูลูอิ่มแล้วก็สบายใจละบาดนี้ อิ่มแล้วก็สิหาหม่องนอนได้บาดนี้พุ่นขึ้นไปนอนเทิงๆเย็นๆพุ่นพี่น้อง หลังกองเฟืองพุ่น ส่วนบ่าวโทนก็นั่งอยู่นี่ล่ะนี่ แนวลงไปก็สูงเติบอยู่ได้นี่ หงายลงไปนี่ก็ หักหย่อนอยู่เด้ เบิ่งมาเพื่อเฮาบัดนี้ มองแคบๆไหม เบิ่ง นี่ มานอนเพื่อเฮาบัดนี้ อืมเอาเอาเพื่อเข้าไปเพื่อเข้าไป อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ร่วมเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานหลังบ้านเป็นกำลังแรงใจให้กับครอบครัวน้องอิงนะครับเนาะ ฝากเบิ่งโฆษณานำครับพี่น้องเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจครับสนับสนุน เป็นเหมือนกันกับการให้มาลัยออนไลน์นะครับพี่น้องเบิ่งโฆษณาเนี่ยบอกกดขามโฆษณานี่เฮาก็จะมีรายได้ทาง YouTube เพิ่มขึ้น เทื่อละ บาทสองบาทเทื่อละสามบาทสี่บาทจังซี่นะครับแล้วแต่โฆษณาสั้นยาวนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับ ให้กับคนทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้สักก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับสวัสดีครับ